สวัสดีครับ เมนูในวันนี้ขอนำเสนอ ยำเส้นแก้วหมูสับ ส่วนผสมและวิธีทำมีอะไรกันบ้าง เรามาดูกันเลยนะครับ เส้นแก้ว ต้นหอม ขึ้นช่าย หัวหอมใหญ่ น้ำมะนาวประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ พริกสด น้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะ เนื้อหมูสับ 100 กรัม ตั้งน้ำให้เดือด ลวกหมูสับ เราจะใช้น้ำหมูสับ 1 ทัพพีในการผสมน้ำยำนะครับ เติมน้ำตาลทราย คนรวมกันให้ละลาย น้ำปลา น้ำมะนาว เติมพริก เนื้อหมูสับ เส้นแก้ว คลุกเคล้าให้เข้ากัน หัวหอมใหญ่ ต้นหอม ขึ้นช่าย คลุกให้เข้ากันแล้วเสิร์ฟใส่จานได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับยำเส้นแก้ว ขอบคุณทุกท่านที่รับชม แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ